วิธีจับสังเกตผู้ชายที่ไม่ชัดเจนกับคุณ ข้อ 1 เขาไม่ให้สถานะใด ๆ กับคุณเลย เขาไม่ให้สถานะว่าคุณเป็นแฟนเขา เขาไม่ให้สถานะว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขา เขาจะอ้างเหตุผลว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ ถ้าคุณเจอผู้ชายที่พูดแบบนี้นะคะ คุณจงหยุดความสัมพันธ์โดยด่วน เพราะว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็จะไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือให้สถานะใด ๆ กับคุณเลย ข้อ 2 เขาไม่มีเวลาให้คุณเลย ไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะ ที่เขาจะยุ่งมากพอ ที่เขาจะไม่มีเวลาให้คนรัก ไม่มีเวลาที่จะพาคนรักไปกินข้าว ไม่มีเวลาที่จะพาคนรักไปเที่ยวหรือว่าไปช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันหมด ถ้าเขารักคุณจริง เขาใส่ใจคุณจริง เขาจะแบ่งเวลามาให้คุณนะคะ ข้อ 3 คิดแต่เรื่องเซ็กอย่างเดียว เจอหน้ากันทีไรก็มีแต่เรื่องเซ็ก หรือว่าอยากมาหาคุณ เพราะว่าอยากมีเซ็กกับคุณเนี่ย ก็จะรีบมาหาคุณโดยทันที และพอจบเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงแล้ว ก็จะอ้างว่าอุ๊ยรีบไปนะ มีเวลายุ่งมาก ต้องไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ ผู้ชายแบบนี้เขาจะไม่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตที่เขา plan วางไว้ข้างหน้าสำหรับคุณนะคะ ถ้าคุณเจอผู้ชายแบบนี้นะคะ จง move on แล้วก็ let it go ไม่ต้องไปเสียดายความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น ข้อ 4 ไม่เคยจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในตัวคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบวันสำคัญอะไรก็ตามเหตุการณ์อะไรสำคัญก็ตามในชีวิตของคุณ หรือว่าจำว่าคุณชอบกินอะไรเขาไม่เคยจำได้เลย เพราะเขาไม่ชัดเจนกับคุณไงคะ เขาไม่ใส่ใจรายละเอียดในตัวคุณเลย ข้อ 5 นะคะ เขาไม่พาคุณไปหาญาติผู้ใหญ่ของเขาเลยนะคะ ถ้าผู้ชายคนไหนนะคะที่เขาไม่พาคุณไปพบเจอญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ญาติของเขาหรือว่าเพื่อนๆของเขาเลยเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรในชีวิตคุณเลยนะคะ ถ้าผู้ชายที่เขารักคุณจริง ให้ความสำคัญกับคุณจริง และก็เห็นคุณเป็นคนที่สำคัญกับเขาจริง ๆ เขาจะพาคุณไปพบเจอญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ หรือว่าเพื่อนเขานะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่เนี่ยมีตาม 5 ข้อนี้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีตาม 5 ข้อนี้นะคะ ก็จงหยุดความสัมพันธ์อย่าเสียดายเวลา และก็ move on นะคะ ชีวิตของเรานะคะ มีผู้ชายดีๆ รออีกมากมายนะคะ สาวๆนะคะ อย่าได้ เสียดายเวลาหรือว่าเสียดายความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ จงมุ่งหน้าต่อไปเพื่อหาคนรักที่เขารักเราอย่างแท้จริงนะคะ
สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักหรือว่าต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ add ไลน์แอดไปที่ @krunuddy นะคะ @krunuddy นะคะครูนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ